คุณเอ๋มีวิธีทำให้อายุยืนไหมคะ
อยากอยู่นานๆอย่างนี้พี่ไม่เห็นจะอยากอยู่เลยอะแต่เรามีเทคนิคเราอ่านมาค่ะเราเป็นสายดูแลสุขภาพอันดับแรกก็คือกินอาหารต้านอักเสบเราต้องหลีกเลี่ยงก่อนหลีกเลี่ยงของที่ทำให้อักเสบมีอะไรบ้างน้ำตาลของทอดและอาหารแปรรูปแล้วเราต้องกินอะไรเพิ่มกินเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระเช่นพวกเบอร์รี่ดาร์กช็อกโกแลตที่ไม่มีน้ำตาลกินไขมันดีจากปลาอะโวคาโดน้ำมันมะกอกอาหารต้านอาการอักเสบยังมีเพิ่มเติมพวกสมุนไพรต่างๆเช่นขมิ้นแล้วก็กระเทียมผลลัพธ์ของการทานอาหารที่ถูกต้องและไม่ทานอาหารที่ผิดนั้นก็คือลดอาการอักเสบนะคะเป็นการป้องกันเทโลเมียร์ไม่ให้หดสั้นเร็วถ้ามันหดสั้นเร็วเราก็จะอายุสั้นข้อที่2ก็คือการออกกำลังกายแบบพอดีแล้วก็ไม่หักโหมถ้าการออกกำลังกายแบบหนักเกินไปจะกระตุ้นให้เกิดฮอร์โมนเครียดหรือว่าฮอร์โมนคอร์ติซอลนั่นเองทำให้เทโลเมียร์เนี่ยหดเร็วทางที่ดีก็คือควร cardio ประมาณ 30-45 นาทีเช่นการวิ่งหรือว่าการว่ายน้ำค่ะการโยคะหรือพิลาทิสเนี่ยจะช่วยลดความเครียด weight training ก็จะช่วยกระตุ้นการเกิดเซลล์ใหม่แต่ทุกอย่างต้องพอดีค่ะไม่มากเกินไปผลลัพธ์ของการออกกำลังกายที่ถูกต้องก็จะเป็นการกระตุ้นเอนไซม์นะคะช่วยซ่อมแซมเทโลเมียร์ด้วยอันถัดมาคือการลดความเครียดค่ะดราม่าให้น้อยลงข้อแรกก็คือไม่รับฟังปัญหาของชาวบ้านก่อนค่ะเพราะว่าตัวเองทุกคนก็มีปัญหาของความเครียดแล้วแต่ส่วนใหญ่เราจะชอบเผือกเรื่องชาวบ้านแล้วก็เอาไปเอาปัญหาของชาวบ้านมารวมกับปัญหาของเราด้วยรู้ไหมว่าคนที่เครียดเรื้อรังเนี่ยจะมีเทโลเมียร์สั้นกว่าคนปกติถึง10 ปีพอเครียดปั๊บโอ้ยอายุสั้นทันทีเครียดไปเครียดมาอายุสั้นบางคนไม่ตายแต่เป็นอัลไซเมอร์อีกนะคะดังนั้นหนึ่งเนี่ยเราต้องฝึก mindfulness ต้องนั่งสมาธิหายใจลึกๆใช้เวลากับธรรมชาติเลิกยุ่งเรื่องชาวบ้านไม่ต้องไปเผือก IG ต่างๆของชาวบ้านนะคะหัวเราะบ่อยๆอย่างจริงจังอย่าเปรียบเทียบชีวิตตัวของตัวเองกับคนอื่นโดยเฉพาะในโซเชียลค่ะถ้าเราลดฮอร์โมนความเครียดเทโลเมียร์จะยาวขึ้นอันที่4นะคะนอนให้พอไม่เกินแล้วก็ไม่น้อยไปการอดนอนเนี่ยเทโลเมียร์จะหดเร็วกว่าเดิมเคล็ดลับก็คือการนอน 7-9 ชั่วโมงค่ะการปิดหน้าจอ1ชั่วโมงก่อนนอนนะคะการเข้านอนแล้วก็การตื่นเป็นเวลาผลลัพธ์ก็คือลดอาการอักเสบชะลอความแก่ระดับเซลล์ค่ะอีกข้อหนึ่งข้อที่5ละข้อนี้เองไม่เคยขาดเลยนะเสริมวิตามินช่วยยืดเทโลเมียร์วิตามินที่สำคัญช่วยปกป้องเทโลเมียร์มีอะไรบ้างมีทั้งหมด3อย่างอันดับแรกก็คือวิตามินดีค่ะช่วยลดความเสี่ยงในการที่เทโลเมียร์จะหดตัวอย่างรวดเร็วนะคะอันถัดมาคือโอเมก้า3ป้องกันเซลล์เสื่อมค่ะอันถัดมาก็คือตัว resveratrol ค่ะมีอยู่ในไวน์แดงช่วยกระตุ้นเอนไซม์เทโลเมียร์แต่ไม่ได้บอกให้เป็นสาวขี้เมานะคะทุกคนนิดหน่อยพอผลลัพธ์ก็คือช่วยให้เซลล์แข็งแรงขึ้นค่ะแล้วก็ลดริ้วรอยจากภายในค่ะอันถัดมาคือจำกัดการทานแอลกอฮอล์หรือว่าบุหรี่ค่ะแอลกอฮอล์กับบุหรี่ทำให้เทโลเมียร์หดสั้นเร็วกว่าคนปกติ 40% ถ้าเลิกไม่ได้จริงๆให้ทานไวน์แดงนิดหน่อยแทนการดื่มแอลกอฮอล์อื่นแต่บุหรี่ต้องเลิกเท่านั้นค่ะ ถ้าเราทำได้แล้วผลลัพธ์ก็คือเทโลเมียร์จะไม่ถูกทำลายไวไม่อย่างนั้น 40% บวกนะคะทุกคนข้อที่ 7 มนุษย์เป็นสัตว์สังคมค่ะการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีค่ะความสัมพันธ์ที่ดีก็จะอายุยืนขึ้นใช้เวลากับคนที่รักค่ะทำกิจกรรมที่ชอบกับเพื่อนพยายามอยู่ในหมู่ของคนที่เราชอบถ้าเราไม่ชอบใครเราก็ไม่จำเป็นต้องมาอยู่กับเขาไม่จำเป็นต้องฝืนนะคะเรามีชีวิตอยู่80 ปีเราไม่จำเป็นต้องแบบไปเล่นละครว่าเราชอบใครหรือว่าต้องไปเล่นละครให้ใครชอบเราค่ะมีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจนค่ะเราก็จะได้ลดความเครียด แล้วก็ผลลัพธ์ก็คือเราต้องไม่เป็นโรคซึมเศร้า เราต้องไม่เป็นซึมเศร้าวิตกกังวลไบโพล่า panic ซึ่งเป็นสี่โรคยอดฮิตมากของสาวไทยในตอนนี้นะคะ เราต้องพยายามเด็ดขาดไม่ให้เราเป็นสี่โรคนี้ให้ได้ค่ะ การเป็นสี่โรคนี้จะทำให้เทโลเมียร์สั้นลงอย่างแน่นอนนะคะ สรุปอายุเซลล์ก็อยู่ที่พฤติกรรมการใช้ชีวิตของเราค่ะ เทโลเมียร์เนี่ยไม่ใช่แค่ตัวบ่งชี้อายุนะคะ แต่เป็นตัวที่กำหนดว่าเราจะแก่เร็วหรือว่าแก่ช้า สรุปอีกทีกินดีอยู่ดีออกกำลังกายลดเครียดนอนพอเทโลเมียร์จะยาวขึ้น และก็อายุยืนค่ะ